This is submarine Lego ก็ได้พูดภาษาอังกฤษเลย อ๋อ ดูสิ น้องมาร์คต่อใช่ไหม น้องมาร์คหลับไปแล้ว ที่อ้านี่ไม่ใช่อะไรนะนอนถ่ายอยู่ มันทับพุง เกี่ยวกับเรือดำน้ำไหมเนี่ย โอ้ยถ่ายลำบาก สงสัยต้องกินยาถ่ายถ่ายลำบาก เล่นมุกไอ้กู นี่ ไม่รู้กล่องมันอยู่ที่ใสแล้ว มันกลายมาเป็นเยี่ยงนี้ หยิบโอยก้มโอย คนต่อหลับไปแล้ว ตกลงมันเป็นเรือดำน้ำใช่ไหม สวัสดีครับหนูเป็นเรือดำน้ำครับ เสียงอะไรก้องแก๊ง มันเรือดำน้ำหรือรถไฟ ตกลงมันเป็นเรือดำน้ำหรือรถไฟมันเหมือนรถไฟเลยนะ มันเหมือนรถไฟ เป็นปลาดีกว่า ปลาดำน้ำปุ๊บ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  ปลาว่ายน้ำปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แบบแบบแบบ เริ่มได้สาระขึ้นทุกทีจบคลิป เอ้ย